ดีไอดีไอดีน้อย น่าจะอยู่โกแล้วตอนเนี้ย น่าจะ re-rank ไปอยู่โกแล้ว
อยากรู้ว่าเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เขาเมตา
แรงแรงแพทใกล้ใกล้ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นมา Diamond ยังครับ ถ้าใกล้ขึ้นแล้วก็เล่น เล่นให้ถึง Diamond แล้วมาเล่นด้วยกันได้นะ
ได้
ถ้าแบบเหลืออีก
แต่ถ้าวันไหน
ตาสองตาอะไรเงี้ย
ถ้าวันไหนกดสามมันก็จะเล่นไม่ได้แค่นั้นเอง
ได้แต่กดสามก็จะเล่นไม่ได้
แต่ก็สามเล่นไม่ได้
Tell me! I promise not to share it with anyone else.
เหี้ยมันอยู่ในเมตาป่าได้เหรอเคยเห็นสมัยก่อนเราเรื่อยๆไปป่ากันนะ
อยู่ rank com นะ rank com เล่นได้มาเลยมาเลย
เฮ้ยถ้า rank คอมเล่นได้นะ
อ่า
ถ้า commander เล่นได้นะ
คอมเมนต์ได้ ตอนนี้ผมกำลังคิดแล้วคิดอีกว่ามันสรุปแล้วมันตัวมันป่าได้ จริงอ่ะ
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
ลิเลียมันตีอยู่นะ
ตีก็ตีเถอะ ตัวมันเก่งเลยเกมตัวผมก็เก่งเลยเกม
นี่ลาดแม่ม
เดี๋ยว
นึกถึงสมัยก่อนที่เวลา
เล่นได้นะเล่นได้นะตาหน้ามาเล่นด้วยกันไหม อยู่ เมนเมนเมนอ่าเมนเรียนไหนเอ่ย
ก็
อ้อ
โอ้ไม่รอเลี้ยวเราตาย ใครจะแบกกับเกมนี้
นี่ไง ตัวแบกอยู่นี่
คนดูใหม่ คนดูใหม่คือยังไงเอ่ย
เดี๋ยวนะ นี่มันพี่
A different color. What kind of story will it be?
เนี่ยพี่เนี่ยเพื่อนผมแบกได้อลิน
ตาย solo queue ไปดิ
อ่าตำแหน่งอะไรเหรอ off roam mage mage ก็ได้นะ อ่า mage off roam
Has been defeated.
ประมาณนี้ครับ
Double kill.
ขอ ขอคลิปตัวนี้จะได้สี่
An ally has been
บอกแล้วพี่อลินเกมนี้แบกได้พี่เนี่ยอ
mage off roam ใช่ใช่ประมาณนี้
Light chasers are
ลินเพื่อนผมตึงบอกแล้ว
ไม่ได้
easy to get along with.
แบกได้
Well, except for that one boring person.
ข่วยจากไอ้เหี้ยแพ้มาโคตร
อ่า
อยากไปโอได้พี่อยากไปโอได้
อันนี้ ให้ให้ผมผมผมต้องเรียกว่ายังไงเอ่ยอัพ
ก็ตีหิน
อัพ
Leave your secrets
หรือยังไงครับ แต่จะได้เรียกถูกมันจะได้ไม่แป่งๆเวลาเรียก
behind!
ฟาดไปถึงเหมือนกันนะ
ก่อนไหม
ไอ้ที่ป่าของเราข้ามไปเลยเถอะนี่เรียกอยู่ไหนพี่ผมยังไม่เห็นนะ
แป๊บนึงว่าเคลียร์เลนก่อนก็ได้
เคลียร์ อ๋อเคลียร์เว็บมา
Stick around a little longer?
เดี๋ยวนะพี่ผมกำลังคิดว่าลิเลียมันอยู่ในแบบจริงๆเหรอเนี่ย
Get
อยู่ในป่าเลยเหรอ
I can
โอเคเราไปเอา dark
เรียกอ้วนได้ครับสวัสดีครับคุณอ้วน
colors now!
ครับ
ดึงมังกรออก
เดี๋ยวกันแล้วสรุปลิเลียมันอยู่ไหนหรือมันโผล่มาแล้วอ๋อมันโผล่มาตอนเลนกลาง แล้วมันก็
กบมากบมากบมา
มันโผล่มาแอล ซ้ายเมื่อกี้
โหเยอะ
อ๋อเนี่ย
ปล่อยปล่อยเลย เฮ้ย ถอยเลย เฮ้ย
ลงไปพี่ได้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 
กูไม่ได้ไปนะ
All the stories hidden in this land.
โอเค ส่งอันติไปช่วย
Can't hide any longer!
ไม่ตาย โอ้ยยังไม่เป็นสองลืม ข้ามไม่ได้
Has been defeated.
แล้วพี่เล่นแบกกูเล่นแบกเล่นแบกนี่เล่นเวอร์จากเกมนี้
ไม่
เป็นพี่ทำอะไร
This is a great
เลเตอร์มันฟิกหนีเมื่อกี้
ฟิก ไวโอฟิกไวโอฟิก
พี่ก็ฟิก รู้สิพี่ก็ฟิกเหมือนกันนะ
อายุสิบเอ็ด ครับเรียกน้องเนาะขอเรียกน้องเนาะจะได้เรียกง่ายๆหน่อย
เหมือน
เรา
พอดีพวกพี่แก่กันแล้ว
กันนะพี่
ด้วยวัยของเราก็น่าจะน้องกันทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ <laughs>
เออ ใช่
เอ๊ะกี้เห็น กบ
I can
มันก็รุ่นน้องหมดเลยน่าจะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
stories
น่าจะรุ่นน้องหมดเลยพี่
in this land.
ในกลุ่มพวกเราเล่นกันอยู่ตอนนี้
ฝากกดติดตามด้วยครับ
Leave your secrets!
พูดมาบอกรุ่นพี่เลย
เดี๋ยวนี้
โอเค
ผมจะต้องนอนแล้วอ๋อพรุ่งนี้เรียนเหรอเฮ้ยใช่ว่ะ
ถ้าไม่เรียนสิแบบเหมือนพี่คนจะพูด
Intelligence agent is on it! Wait for me, secret!
ดักระวัง
ติดตามแล้วขอบคุณมากครับฝากติดตามTULAKOMให้ด้วยนะครับเนี่ยเรียกเรียกอะไรนะเรียกลูกค้า
The iron defense line has disappeared.
เนี่ยเนี่ยคนที่อยู่ข้างพี่เนี่ย
นี้ ผมว่าผมก็เหมือนลีน่าอย่างเงี้ยเกมนี้ผมฟาร์มยาวเลยพี่อยู่ไม่ได้เวลเวลแปดก็เวลสิบ
ขอบคุณมากครับอ้วน
มังกรเราตีได้แล้วนะ
โดนจับแล้ว
รุ่นพี่กันไป
เมดเอ้ยเมด
ล็อกยังพี่ล็อกยัง
จับแล้ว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 
ล็อกแล้ว
Light chasers
ทำไปกันแล้วยังไม่เวลสิบสอง
Enemy
Our middle lane tower is under attack.
กูไปไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้มุมกูเล่นไม่ได้
ครับบายครับฝันดีครับฝันดีครับผม
The game is not over yet.
พี่
กูชะโงกหน้าไปเจอลิเลียกูถอยเลยเฮีย
เปล่าเปล่าคนดูเขาจะนอนแล้ว
มาเอาเลเตอร์วะเอาเลเตอร์วะ
Best
มัน
ฮอต
intelligence agent is on it!
เตอร์น่าจะ
เดี๋ยวนะ
มันน่าจะมีจับแล้วแต่พี่มาอยู่นะ
มีจับแล้วนะระวังด้วย แต่ไม่มีลิงอ่ะเล่นกันได้อยู่
นี่
ลิงยังไม่เกิด
ไปได้ไม่พอ
โดนรวบนะโดนรวบนะกูโดนรวบนะแต่
ไม่เป็นไรเบิ้มมึงเล่นได้
มันหายตัวว่ะ
เบิ้มมึงโดนบองกิงกี่ตามอยู่เบิ้ม
โอ้เชี่ยกูไม่เห็น
ไม่ได้ไม่ได้
Leave your secrets!
เรา เลี้ยวเราเลี้ยวแล้วมาแล้ว ใช่เราเลี้ยวอยู่ในวงลำได้เราเลี้ยวออกรองเท้าโซนิกบูทด้วย ว้าว
ก็กูลิงคลิปเออ
กูรีกูรีกูรีกู
เดี๋ยวกันนะเราเลี้ยวมันต้องออกรถคูดาวไม่ใช่เหรอ
เอาเขาเอามากัน damage ไงเอามาลำได้นานๆเออเอามาลำให้ได้นานๆ
เอามาให้ยืนได้นานที่สุด
อ๋อมันยืนให้นานสุดโอเค
One boring person.
แล้วน่าจะแบบเขาถนัดแบบนี้มั้ง
ไปไม่ทันว่าให้น้องไปบนก่อน เออ
พลาดเนี่ยโดนอะไรเตอร์ล็อก
พี่ชื่ออะไรอ๋อชื่อโบ๊ทครับ ชื่อโบ๊ทครับ
You can't hide any
ส่ง
ออกไปไม่ถึง
longer!
คุกติดคือ
ฝั่งนู้น carry เป็นไวโกเหรอ
เป็นคิวดิ โอ้ยไม่ได้สกิลเลย ไอ้ฟอสรับกูก่อน
Nice assist. Nice assisting.
โอ้
ของแบบโหยากของยาก
อ่า
อะไร
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
Ultimate is not
ก็ตัวอยู่ไง
Even dishonest. Wait for me, secret.
โซน คนตียักษ์จะตายแล้ว นั่น
Ready?
Slayer has been defeated.
เลือดผมไม่พอพี่พี่พุ่งไปหามันทำไม
Leave your secrets behind!
แต่กิ้งใส่ดาร์ก
H P is low.
จิงใส่รักรักไม่ได้ด้วย
Back to base.
น้ำลาย ทำไมคิดต้นน้ำลายด้วยพี่ผมไม่เข้าใจ
Slayer Lane Tower is under attack.
เสน่ห์มันคือเสน่ห์ของเขา
มันไม่ใช่น้ำลาย
อืม
เสน่ห์มันเขาไม่เขาไม่สบาย
เนี่ยพี่เพื่อนบอกซิปชอบเล่นเสลดไม่ใช่น้ำลาย
Right right
เหมือน
ไอ้กลัวเลตเตอร์แบบ
เคลียร์ดาร์กหน่อย
โอ้พี่
How do I know you're in a bad mood?
เคลียร์ดาร์ก หน่อย
You can't hide.
Dragon Lane Tower is under
โอ้แม่งเอ้ยตลก
ล็อกยังล็อกยัง
ล็อกแล้วน่าจะล็อกแล้ว
The game is not over yet.
โอเคพี่
ว่าต้องมา
ผมเคลียร์กลางอยู่
ไม่รับได้
อ้าว อะไรวะ โอ้บอสมึงยังยังไม่ล็อกเลย
โอ้โหกูโดน
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Who will I be helping out today?
ไม่ต้อง รอไวโอแม่งแรงไปแล้ว
อยากทำให้ยืนนานนะ
ตกตกตก
หลบไง
อดทนไว้เรารอไฟเดียวพอ
หลบไงวะ มีเลเตอร์หลบไง
เราขอไฟเดียวกิ้งจบบ้านได้เลย
อืม ได้พี่
Ready? Jolly! Leave your secret.
ยี่บอกไปเดียวกิ้งจบไปเดียวกิ้งจบบ้านได้เรียบร้อย ล็อกแล้ว
โดนทุกอย่างอยู่แล้ว
ไอเชี่ยทาร์เก็ตไม่ได้
กูรู้อยู่แล้วทำให้กูหรอกเราตัว
ที่โดนกูลิงก์พอดี
มาถึงไม่มีใครอยู่แล้ว
ตัวติดกันไปซะ
ร้อยยี่สิบแปดมีพี่ ตอนนี้ขอฟาร์มยาวก่อน
โอ้บอสเชี่ยโดนขวด
โอ๊กสองมาเพิ่ม
ไม่ต้องห่วงพี่อาเลนฝั่งผมเถื่อนสู้ลิงได้
Hide any longer!
เลนเพื่อนผมเถื่อนพี่ เลนเพื่อนผมที่ชนะตัวยืนอเลเตอร์
Our middle lane tower is under attack.
Easy to get along with.
เฮียมันหายตัว
L ซ้าย L ขวานะลิงอยู่ L ขวานะ
เออ
เพิ่ม
เออ
มานี่ละ
เดี๋ยวพี่ว่าแบงผมพี่ใจเย็น ยิงไม่มีของอยู่
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ช่วยตีให้เฉย
ไม่ตีเหรอ
ฝั่งโน้นเล่นเล่นแบบ
Your secrets?
toxic นิดหน่อย
เซฟตัวเองอยู่นะ
toxic นิดนึงมีติ้งตั้งติ้งตั้งใส่
ๆติงตังติงตังคืออะไรวะ
อ่าอีโมจิ
มี
อ๋อ
มีกดยูจิใส่
This is a great story.
L ซ้ายคลิปซ้ายเข้า
อ่ะอยู่ดีเลยหน้ายืนให้อเลนผมตีเฉย
ป้อมซ้ายเข้านะป้อมซ้ายเข้า
อืมอืม
ล็อกแล้วพี่ล็อกแล้วล็อกแล้ว โอ้เอาสักตัวก็ไม่ได้แต่โลหมดแล้วพี่
กูวิ่งติดคือ ลิเลียลิเลีย
โลหมดแล้วพี่
ไวโอฟิก
เอา สักตัว ขอสักตัวก็ไม่ได้
ก็ไวโอฟิก
รับทราบ
แต่เราเรียกไม่มีตีแล้ว
กูทำกลางเลยนะ ยังอยู่คอม ได้ครับ เล่นได้นะ เล่นได้นะ เพราะว่าคอนที่คอนต้นๆนะ
ฟิกเลย
ในในนี้ก็ก็มีเพื่อนมีคนหนึ่งคอมนะ เล่นด้วยกันได้นะ
เล่นได้พี่เพื่อนผมเล่นอยู่ร้านคอมอยู่
เล่นกลางได้ไหม ถ้าเล่นกลางได้ก็เล่นได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนพี่โลมให้ก็ได้ บอลเอาไปไหน
เพื่อนผมบอกว่าเขากลางได้นะพี่เพื่อนผมอะกลางได้ถ้าใครจะไฟเตอร์อะ
ไปเลยไปเลยไปเลยอันนี้ต้องถอยอันนี้ต้องถอย สวยเพื่อน
เรามาล็อกอย่างเดียว
โดนล็อก
ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อกนะ
ไปไปไปเปิดครับเปิด นี่มา
เห็นลิงปะ
โอ้ลิเลียตีเพิ่งตีฟ้าเสร็จเมื่อกี้เอง ไม่ได้ บอกคลิปสิ
โอ้โดนรวบ โอ้โดนจับ
ใช่ไง
โอ้โหโบทไม่อยู่ไปละ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วพี่มา
พี่กำลังไป
Welbon Goryamba.
เดี๋ยวเช็คพุ่มตรงนี้ก่อน
บนได้พี่บนได้
โชะโชะไม่อยู่ละ สวยครับ กลางได้
Fabulous.
โอเค
ไม่มี
ได้เลยครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตาหน้านะ
เฮ้ย
เอ้ยมาไงเนี่ย ฟิกมาเลยเหรอ
ฟิกใช่ไหม
Around a little longer?
มันฟิกแล้วพี่เลเตอร์ฟิกแล้วล็อกกันด้วย ฟิกล็อกเลย
ฟิกล็อก
เข้ามาตีมังกร เอาไปไฟดาร์กไม่ได้ปะ
ออกมาสิไอ้เชี่ยมันก็เบ่ง
ไม่รู้พี่อยู่ดีมันมาไง
พลังอยู่นั่นแหละ บนแท็กเลย
มันมาไงไม่รู้พี่ตะกี้ผมยังเห็นมันอยู่ขอบมุมอยู่เลยอยู่ดีมันเข้ามาเฉยเลย
Care of anyone else.
เอาดักดัก
มันเอาดักพี่มันเอาดัก
ละ ปล่อยเลยปล่อยเลยทำอะไรไม่ได้
ไปลิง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 
ฟังนะล็อกแล้วพี่ล็อกแล้วล็อกอีกแล้วด้วยอันตีมันรีไวมากอะ
รีไวรีไวสิบสิบสิบวิอ่ะ
ตีไววะ โอ้ อันติมันรีสิบวิ
โอ้ยโดนลิงโดนลิงโดนลิง
ป้อมสวยกูลิงอยู่
กูโดนตานะ โอเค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 สวย
ได้นะพี่ได้หมดผมได้หมดเลยพี่ผมได้หมด มั้งนะ
เฮ้ย
ไวโอฟิกด้วย
ถ้าไปถึงไม่ได้ โอ้ไม่ได้โอ้โห
Sentient too!
โอ้ลิงว่ะ
ไม่ถอยถอยถอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียเสียป้อมสองไป
เล่นแบบว่าซิปอมผมได้ไหมพี่เดี๋ยวจบป้อมให้
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นเรายังไม่ได้บาเล็กกันดิ
เลนกลางอ่ะเพื่อนบอกว่าเลนกลางอมจบบ้านให้อมไม่แน่
On
จบป้อมให้ได้ไหม
where we leave off, yes.
เล่นนะพี่
Leave your secrets
รอคีปกลางไปถึงไอ้นี่กัน
Tell me!
กลางคีบเข้าพี่กลางคีบเข้า
เอ้าไอ้เหี้ย
With anyone else.
ไม่ได้ดู
คีบฝั่งแล้วเข้าเอ้ยฝั่งข้าม
เริ่มรู้สึก หาย
ไม่มีล้างนะ
เพื่อนเจอแล้วเพื่อนผมถามว่าเนี่ยอมจบป้อมกลางให้ได้ไหม
The best
อมมาเล่นนะพี่เอาดี
เรายังไม่ได้บาแลกกับมันจบไม่ได้
มันยังไม่ได้แหลกกะเด
for me secret.
ไม่เอาป้อมมาแหลกมันไง
You can't hide any longer!
ได้นะ
จะตายเอาดิแล้วจะโดนสวนเอาใจเย็นนะ
แต่ต้อง แต่ต้องดันคีบอะดันคีบเข้าไปตรงกลางหน่อย
What they ไปซะ
สู้งั้นรอจบบ้านเดียวดีกว่าไหม
เล่นต่ำว่ะ
ระวังระวังระวังอย่าเยอะเลย
อืมอืมอืม
ได้ไม่ได้ไม่ได้
Yes, and then? What else?
โซนดาร์กไหมพี่ แต่เล่นหน้าป้อมเลยอะโซนไม่ได้หรอก ให้ใครไปตีให้โลมไปตีเหรอชิสิกไปตีดาร์กก่อน
ที่ลิงก์ได้นะให้มันเจ็บอยู่คนหนึ่งแต่ต้องหามุมให้พี่วิ่งไป
เล่นลิงอะพี่ลิงไม่ได้ลิงผมไม่ไหว
นี่มีคนอยู่ในพุ่มเล็ก
คีบล่างจะเข้า
เคลียร์กะเคลียร์บนเคลียร์คลิปอยู่นะ
โซนอยู่ที่โซน
เออเออ
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคีบคีบกันอยู่
That's a secret.
รอกินรอได้
เคลียร์คลิปอยู่เคลียร์คลิปอยู่ใจเย็น
รอเลย รอเลเตอร์ล็อกพี่
เลเตอร์ฟิกไปละ
เลเตอร์ล็อกอะ
รอเลเตอร์ล็อก
เลเตอร์เลเตอร์เสียฟิก
ล็อกใครก็ได้ ขัดผมขัดเลเตอร์ตอนล็อกอยู่
ห้าวิมีอันตินะ
ลองสิ เช็คดาร์กดูดิเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องมันไอ้นี่อยู่อยู่กับพวกเราเลย
Leave your secret.
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมันเจ็บนะไวโอเจ็บนะไวโอเจ็บนะไวโอเจ็บจัดเลย
ลิงแยกพี่ลิงแยกล่าง
ลิงไม่อยู่อะหาเล่นได้นะ
เดี๋ยวก่อนพี่ลิงอยู่ล่าง เล่นได้พี่เล่นได้ เดี๋ยวเคลียร์ละเคลียร์ล่างให้พี่ ลิงไปพี่ลิงไปแล้วอ๋อลิงไม่ไป
มันตีดักเลย
มีอยู่
ผมสวนลิงนะพี่ผมสวนลิงได้
สวย
พี่ลิงตายพี่ลิงตาย
จบชนะเลยมามา
จบเลยจบเลยจบเลย
กลางกลางกลางเดี๋ยวกิ้งเดี๋ยวกิ้งกลางเลย
ชิดอมเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามวิมี
ไปก่อนก็ได้
กูต้องไปด้วยไอ้เชี่ย ฟิก
เอาเลยพี่เล่นของผมเถื่อน
มึงไปไหนเราคีบอีเหี้ยเดี๋ยวมึงจะจะย้อนกลับไปอีก
Hey, what color is that?
เดินไม่ตรง
อีห่ายังจะถอยย้อนกลับไปอีกนะเมื่อกี้
สวย
เดินไม่ตรงไงพี่เดินไม่ตรงคีบรับไม่ได้
เคครับ เดี๋ยวรีห้องใหม่นะเดี๋ยวรีห้องใหม่
นะครับ
เดี๋ยวรีห้องใหม่เดี๋ยวรีห้องใหม่
ดีนะเมื่อกี้พอไม่เห็นลิงอยู่แม่ง
ผมไปมองเจอลิงพอดีสกอร์หยาดแย่จัด
เข้าเลย
<laughs> เกมนี้
สบายกูได้คลิปแล้ว <laughs> กูได้คลิปแล้ว
ได้คลิปแล้ว
เออไม่ได้ลงคลิปมานาน
พี่โบ๊ทนี่ขยันลงแทบทุกวันเลย
Let's see. Hey, it's my turn.
จะได้ต่อเนื่องไง
อ๋อ
เดี๋ยวรีห้อง